ประคบร้อนที่คอทุกคืนเป็นสิ่งสำคัญมาก ยิ่งประคบยิ่งรู้สึกสบาย ตำแหน่งนี้เป็นจุดตัดสำคัญของร่างกายเรา
ฉันจะใช้ผ้าร้อนประคบที่คอทุกคืน เขาบอกว่าต้องให้ความสำคัญกับบริเวณนี้มาก ต่อมาเราเจอสิ่งนี้ ประคบร้อนด้วยไอน้ำวันละ 4 ชั่วโมง รู้สึกสบายและผ่อนคลายมากจริงๆ
ถ้าคุณอายุ 30 หรือ 40 ปี แนะนำให้ประคบร้อนทุก 2 วันครั้ง ถ้าคุณอายุ 50 ปี แนะนำให้ประคบทุกวัน มันถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีการควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ 4 ระดับ สามารถสนับสนุนคอและไหล่ของเราในขณะเดียวกันก็ประคบร้อนได้ พร้อมโหมดตั้งเวลาที่ชาญฉลาด ประคบร้อน 1 ชั่วโมงทุกคืน ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่คอไหล่จนถึงหลัง ใช้ผ้ากำมะหยี่เนื้อดีจากเนเธอร์แลนด์ นุ่มนวลและอ่อนโยนต่อผิว มีไส้ในที่บรรจุด้วยใบอ้ายคุณภาพดีจากภูเขาฟูเนียวซาน สามารถถอดซักได้ ไม่เพียงแต่ใช้เองได้ ยังสามารถมอบให้พ่อแม่หรือผู้ใหญ่ได้ด้วย หากคุณไม่ต้องการมีไหล่ที่หนักอึ้ง ลองใช้สิ่งนี้ดู มันจะทำให้คุณหลงรักมัน หลังจากประคบร้อนคอไหล่และหลังจะรู้สึกผ่อนคลายมาก
ที่นี่ร้อนขึ้นด้านบนและล่างก็โล่ง ที่นี่นุ่มลงร่างกายก็ผ่อนคลาย นี่คือหมอนอุ่นสมุนไพร ประคบร้อนทุกคืน กระแสความร้อนอันอบอุ่นจะห่อหุ้มที่นี่อย่างต่อเนื่อง รู้สึกสบายมาก แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้ มีฟังก์ชันประคบร้อนอัจฉริยะ 4 ระดับ และมีระบบตั้งเวลา 4 แบบตามหลักวิทยาศาสตร์ ที่สำคัญที่สุด การออกแบบตามหลักศิรศาสตร์สามารถแนบกับเส้นโค้งของร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบ บรรเทาความเครียดของกระดูกคอผ่อนคลายศีรษะ เหมือนสร้างรังอุ่นๆให้กับศีรษะของคุณ ภายนอกใช้ผ้ากำมะหยี่เนื้อดีจากเนเธอร์แลนด์ ไม่เป็นขุยไม่เสียรูป แม้ในสภาพอากาศหนาวจัด คอก็ยังอบอุ่น ภายในบรรจุด้วยใบอ้ายคุณภาพดีจากหนานหยาง กลิ่นหอมของอ้ายเข้มข้นนอนหนุนไม่รู้สึกเหนื่อย ปลอกหมอนสามารถถอดออกได้สะดวกต่อการทำความสะอาด เราขายตรงจากโรงงาน สั่งซื้อวันนี้ส่งฟรีถึงบ้าน อย่าพลาดเด็ดขาด
คุณรู้ไหมว่าการประคบร้อนที่คออย่างต่อเนื่อง เป็นเวลา 1 เดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีเหตุผลใหญ่ 3 ประการที่นี่ ประการแรก ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ อัปเกรดฟังก์ชันประคบร้อนอัจฉริยะ 4 ระดับ พร้อมโหมดตั้งเวลาที่ชาญฉลาด ประคบร้อนขณะนอนหลับในตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาคอจะรู้สึกผ่อนคลายมาก ประการที่ 2 ภายนอกใช้ผ้ากำมะหยี่คุณภาพดี นุ่มนวลและอ่อนโยนต่อผิว ประการที่ 3 ภายในบรรจุด้วยใบอ้ายคุณภาพดีที่เก็บมา 3 ปี มีกลิ่นหอมของสมุนไพรอ้ายอย่างเต็มเปี่ยม
ที่นี่ร้อนขึ้นด้านบนและล่างก็โล่ง ที่นี่นุ่มลงร่างกายก็ผ่อนคลาย นี่คือหมอนอุ่นสมุนไพร ประคบร้อนทุกคืน กระแสความร้อนอันอบอุ่นจะห่อหุ้มที่นี่อย่างต่อเนื่อง รู้สึกสบายมาก แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้ มีฟังก์ชันประคบร้อนอัจฉริยะ 4 ระดับ และมีระบบตั้งเวลา 4 แบบตามหลักวิทยาศาสตร์ ที่สำคัญที่สุด การออกแบบตามหลักศิรศาสตร์สามารถแนบกับเส้นโค้งของร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบ บรรเทาความเครียดของกระดูกคอผ่อนคลายศีรษะ เหมือนสร้างรังอุ่นๆ ให้กับศีรษะของคุณ ภายนอกใช้ผ้ากำมะหยี่เนื้อดีจากเนเธอร์แลนด์ ไม่เป็นขุยไม่เสียรูป แม้ในสภาพอากาศหนาวจัด คอก็ยังอบอุ่น ภายในบรรจุด้วยใบอ้ายคุณภาพดีจากหนานหยาง กลิ่นหอมของอ้ายเข้มข้นนอนหนุนไม่รู้สึกเหนื่อย ปลอกหมอนสามารถถอดออกได้สะดวกต่อการทำความสะอาด เราขายตรงจากโรงงาน สั่งซื้อวันนี้ส่งฟรีถึงบ้าน อย่าพลาดเด็ดขาด